ครับเรียนเชิญครับนักร้องชายนะครับทั้งสี่ท่านเรียนเชิญเลยนะครับนักร้องชายนะครับผู้เข้าประกวดนักร้องชายทั้งสี่ท่านเลยครับด้านบนเวทีครับ
ครับ อัครพลเชื้องามนะครับภูวนัทไวยปราดอดิศรสงนอกและธีรศักดิ์หลาทุมนะครับ
เรียนเชิญเลยครับ
จาก เทศบาลเลาขวัญนะครับอบต.หนองฝ้ายอบต.หนองสโหนและอบต.หนองนกแก้ว ด้านหน้าเวทีเลยนะครับ
ครับผมเพราะตอนนี้ผลนะครับจาก คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทั้งห้าท่านนี้อยู่ในมือของเราแล้วนะครับเรียนเชิญครับนักร้องสี่ท่านเรียนเชิญเลยครับผม
ตรงเส้นนี้แหละ
แหมดูคะแนนแล้วห่างกันเป็นจุดครับคะแนนนั้นอยู่ในเกณฑ์เดียวกันถ้าเกิดเป็นเกรดสี่นี้ก็ต้องบอกว่าได้ในผลการเรียน
เกรดสี่ทุกคนเลยครับ
เกรดสี่ทุกคนครับห่างกันเป็นจุด
แพ้กันที่จุดนะครับ
ครับผมนักร้อง
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ นักร้องผู้เข้าประกวดทุกคนนะครับของน้องนกแก้วกับ ของ น้องสโหนยังไม่มานะครับ
มาแล้วกำลังกำลังเดินขึ้นมานะครับวันนี้ได้ขึ้นเวทีอันทรงเกียรติโดยพร้อมเพรียงกัน นะครับ
ณลานเวทีวัฒนธรรมในงานโคบาลครั้งที่สิบสี่นี้นะครับ
ครับผม ครับ และในโอกาสนี้ครับขอรับเกียรติจากท่านนายกบุญเสริมผิวอ่อนดีครับนายกเปรมนะครับได้มอบของที่ระลึกนะครับผ้าทองงามร้านผ้าทอของอำเภอเลาขวัญของเราให้กับผู้เข้าประกวดทั้งสี่ท่านครับ
ครับ
ตอนนี้
ขอ เรียนเชิญท่านนายกบุญเสริมนะครับได้มอบของที่ระลึกเป็นผ้าทอเลาขวัญให้กับผู้เข้าประกวดทั้งสี่ท่านของเรา
ครับผม
นะครับเหลือของ น้องสโหนยังไม่ยอมขึ้นเวทีอยู่ไหน นักร้องประกวดน้องสโหนอยู่ที่ไหนนะครับขึ้นสู่เวทีนะครับรับมอบของที่ระลึกจากท่าน นายกเปรมหรือนายกบุญเสริมผิวอ่อนดีนะครับเจ้าของสโลแกน You Smile I Smile by นายกเปรมนะครับ
เรียนเชิญครับผมมอบของที่ระลึกครับผมเป็นผ้าขาวม้าครับเรียนเชิญครับผม
ทุกงานเบา sound ที่มอนิเตอร์ลงหน่อยครับ sound เพลงที่มอนิเตอร์เอาลงหน่อยครับ
รับ
นั่นแหละครับ
เลยครับ มอบทีละคนเลยครับ
ครับ
เป็นของที่ระลึกสำหรับผู้เข้าประกวด นะครับจากทีมงานโคบาลครั้งที่สิบสี่ฮะ ให้กับผู้เข้าประกวดทุกคนนะครับ ของน้องสโหน หายไปไหนแล้ว
สงสัยหิว
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกเปรมนะครับที่ได้ ให้เกียรติขึ้นมามอบของที่ระลึกกับผู้เข้าประกวดทุกท่านนะครับเอามือขึ้น
เรียนเชิญผู้เข้าประกวดครับด้านหน้าครับตรงจุดไฟนะครับด้วยแข่งกา ด้านหน้าจัดระยะช่างภาพครับเป็นไงครับ
คนละแผ่นคนละแผ่นนะครับห่างๆระยะห่างให้ได้ตรงกลางนะครับเออสามแผ่นตรงกลางนั่นเลยเพื่อความสวยงามของภาพ
สง่างามไหมครับ อ่า อ่าพอแล้วนะ ครับ ครับผมลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการประกาศผลนะครับ ร้องเพลงลูกทุ่งชายนะครับผลตอนนี้อยู่ในมือของเราแล้วนะครับผม รองชนะเลิศ อันดับที่สองนะครับได้แก่ รองชนะเลิศ ร้องเพลงไทยลูกทุ่งชายอันดับที่สองได้แก่
ท่าน ได้แก่นาเด็กชายอัครพลเชื้องามจากเทศบาลเลาขวัญครับ
ครับผมและในโอกาสนี้ครับขอรับเกียรติจากท่านนายกพงศกรโพพรมครับนายกจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกแก้วครับขึ้นสู่เวทีครับมอบถ้วยรางวัลนะครับและเงินรางวัลให้กับน้องอัครพลเชื้องามครับผมเรียนเชิญครับผม
เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทพร้อมถ้วย
เรียนเชิญครับท่านนายกพงศกรโพพรมครับผม
รางวัลนะครับ
และขอเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับเพื่อรอได้
ครับเพื่อถ่ายภาพร่วมกับ นักร้องที่รับรางวัลนะครับ
ต่อไปนะครับ เป็นการประกาศผลรางวัลร้องเพลงไทยลูกทุ่งในตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่
ภูวนัทไวยปราดจาก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองฝ้ายครับขอแสดงความยินดีด้วยครับขอเรียนเชิญ
เรียนเชิญท่านนายกปฏิภาณปทุมสูตรครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกระบังครับขึ้นสู่เวทีครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านนายกปฏิภาณปทุมสูตรครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกระบังครับ ขึ้นสู่เวทีครับเพื่อมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศครับให้กับน้องภูวนัทครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฝ้ายครับผม
ท่าน ครับท่านนายกปฏิภาณปทุมสูตรหรือนายกมอสขวัญใจคนเดิมของเรานะครับขึ้นสู่เวทีเพื่อมอบรางวัลให้กับผู้ได้รับรางวัลอันดับที่สองหรือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
ครับนายกที่ ครับผม
และนักร้องลูกทุ่ง
คะแนนนั้นห่างกันนิดเดียวครับห่างกันเป็นจุดครับ ถือถ้าเกิดเป็นนักเรียนก็ได้เกรดสี่เหมือนกันหมดเลย
ครับ
ครับผม ก็ดีใจด้วยครับอย่างน้อยหนุ่มๆน้องๆก็ได้มีเวทีในการแสดงออก
ได้มีประสบการณ์เพื่อเป็นการพัฒนาในขั้นต่อไปนะครับ
คณะกรรมการจัดงานนั้นก็คิดยากเหมือนกันครับว่าจะเอานักร้องประชาชนทั่วไปหรือว่าจะนักร้องเด็กนะครับนักร้องวัยรุ่น
ก็ตอนนี้ท่านนายกปฏิภาณปทุมสูตรมานะครับเมื่อคืนท่านก็ประกวดวัวไทยสวยงามไปแล้วนะครับได้รับความสนใจจากบุคคลทั่วไปทั่วประเทศเดินทางกันมาน่าชื่นชมนะครับ
ครับผม ครับผม และจะได้รับเกียรติจากท่านนั้นอยู่บนเวทีก่อนนะครับเพื่อถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกในช่วงหลังจากมอบถ้วยรางวัลเสร็จแล้วนะครับ และต่อไปครับ เป็นรางวัลชนะเลิศการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งชายวันโคบาลอำเภอเลาขวัญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่
เหลือหนุ่มเดียวเท่านั้นนะครับหนุ่มห้าง
เหลือนุชได้แก่
ธีรศักดิ์ ลาทุมนะครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกแก้วขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ครับคุณแผนเมืองการ
เมืองกาญนะครับเข้า YouTube ไปเลยนะครับพิมพ์ว่าขุนแผนเมืองกาญนะครับ
ครับผม
ครับพ่อบ้านของเราได้ขึ้นมามอบรางวัลให้กับผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับธีรศักดิ์ลาทุมจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกแก้วโดยท่านนายกพงศกรพงษ์พงศ์เป็นผู้ส่งเข้าประกวด
ครับโอ้แล้ววันนี้ท่านก็อยู่บนเวทีด้วยนะครับ ครับและในระดับสุดท้ายนั้นเราจะให้ ท่านผู้นำนะครับท่านผู้ทรงเกียรตินะครับได้ถ่ายรูปกับผู้เข้าประกวดนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับผมเรียนเชิญช่างภาพครับ
ขอเรียนเชิญผู้มอบรางวัลและก็ผู้เข้าประกวดทุกท่านนะครับเข้าไปถ่ายภาพเลยครับ น้องเข้ามาเลยลูก
ถือรางวัลไหมลูก
เข้ามาใกล้ๆกันเลย
ครับครับไม่เป็นไรครับ
ครูเพชรข้างๆเลยนะครับ
ครับผมได้ได้ได้ครับผม ครับน่าดีใจแทนน้องๆครับผู้เข้าประกวดทั้งสามท่านด้วย อย่าลืมนะครับติดตามภาพนิ่งได้จากท่านผู้ใหญ่บุญวัฒน์วงศ์กมีครับและนะครับ YouTube จากขุนแผนเมืองกาญครับพิมพ์เข้าไปเลยครับใน YouTube ครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับนี่ถือว่าลูกหม้อนะครับ
ครับตอนนี้ก็พักผ่อนกันได้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ขึ้นมามอบรางวัลให้กับนักร้องประกวดของเรานะครับและก็ขอเชิญน้องๆไปพักผ่อนได้เลยนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณท่านนายอำเภอครับท่านพ่อบ้านของเราครับท่านวิชัยปัตตมวิภาขอบคุณท่านนายกพงศกรโพพรหมนะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกแก้วขอบคุณท่านนายกปริพานปทุมสูตรครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลพุกระปังครับผม
เดี๋ยวช่างภาพ ครับขอบคุณท่านนายกเปรมนายกบุญเสริมพิวันดีจากเทศบาลตำบลเลาขวัญนะครับที่ขึ้นมามอบรางวัลให้
และที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณครับท่าน อบตนะครับท่านนายกอบตครับท่านกำนันสมนึกแสงอินครับฝ่ายฝ่ายจัดนะครับวันนี้
ครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฝ้ายนะครับที่ดำเนินการจัดการประกวดให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ครับคุณแผน
เมืองกาญนะครับเข้า YouTube ไปเลยนะครับพิมพ์ว่าขุนแผนเมืองกาญนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับคณะกรรมการผู้ตัดสินนะครับทั้งห้าท่านนะครับขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณครูสาวิตรีวงศาสตร์นะครับผม
คุณครูวิชุสุภาพเสรีพงศ์ครับ
ครับคุณครูณัฐพลปันบุญมีนะครับ
คุณครูวิรพันธ์แซ่จึงครับ
และว่าที่ร้อยตรีสันติสุขอินสวัสดิ์ครับผม
ครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับที่ได้มาร่วมให้เกียรติตัดสินการประกวดร้องเพลงในค่ำคืนนี้นะครับ
ครับช่วงนี้เรียนเชิญครับผู้เข้าประกวดทั้งหกท่านเรียนเชิญครับผมผู้เข้าประกวดทั้งหกท่านขึ้นสู่เวทีครับผม
และขอเชิญเจ้าหน้าที่ที่เชิญรางวัลขึ้นสู่เวทีด้วยนะครับ
ครับผมทั้งหกท่านเลยนะครับและในโอกาสนี้นะครับจะได้ขอรับเกียรติจากท่านนายกมงคลโพพันธ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปิงครับขึ้นสู่เวทีครับผมเพื่อมอบของที่ระลึกนะครับให้กับผู้เข้าประกวดทั้งหกท่านครับเรียนเชิญครับผม
ครับผู้เข้าประกวดทุกท่านใจรับผ้าทอ เราขวัญนะครับซึ่งเป็นเราขวัญผ้าทอนี้นะครับได้รับรางวัลจากกลุ่มพัฒนาบทบาทสตรี
ครับ
ของระดับภาคนะครับระดับภาคเลย นะครับซึ่งไปรับรางวัลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมาแล้วนะครับ
ครับผม
ขอแสดงความยินดีกับกลุ่มทอผ้าเราขวัญด้วย
เห็นว่านายกมงคลนั้นยังหนุ่มอยู่ให้ขึ้นก่อนยืนนานๆได้
ได้ยืนถ่ายภาพกับนักร้องผู้เข้าประกวดในวันนี้ด้วยเลยนะครับ
มอบเสร็จแล้วรถ
ท่านก็ตั้งใจจะมายืนกับเราอยู่แล้วนะครับวันนี้
รถ ครับผม
มอบผ้าทอเราขวัญให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่านเลยนะครับเป็นรางวัลปลอบใจในเบื้องต้นก่อนนะครับ
ครับผม ได้ทุกคนครับแต่สุภาพสตรีจะใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้เอาไปดัดแปลงได้
ครับตัดเสื้อได้ครับ
ตัดเสื้อใส่กระเป๋าได้ไปทำได้หลายๆอย่าง
ทำผ้าพันคอได้ครับ
อ่าชุดเมื่อคืนประกวดธิดาโคบานั้นเห็นแล้วชุด
ครับ
เอาไปดัดแปลงมา
เอ๊ะที่เพชรที่หนึ่งได้อะไรบ้างครับ
ได้ถ้วยรางวัลครับพร้อมเงินครับ สามพัน บาท
ครับที่สองแล้วครับ
ถ้วยรางวัลพร้อมเงินอีก สองพัน บาท
ที่สามแล้วครับ
ได้ถ้วยรางวัลพร้อมเงินอีก หนึ่งพัน บาท
ทุกตำแหน่งนี้รางวัลให้หมดนะครับก็ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฝ้ายนะครับที่เป็นผู้ดำเนินการจัดการประกวดภายใต้การดูแลของสภาวัฒนธรรมอำเภอเลาขวัญครับ
ครับผม ครับผม ครับ จะได้เรียนเชิญท่านนายกมงคลท่านด้านนี้ก่อนครับผม
ยืนอยู่ก่อนนะครับยืนด้านนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
ต่อไปครับเป็นการประกาศผล ร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิงครับวันโคบาลอำเภอเลาขวัญประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองชนะเลิศอันดับสอง
หรือว่าที่สามนั่นเองนะครับ
ครับผมได้แก่
นางเด็กหญิงธารารัตน์สัตบุตรจากเทศบาลตำบลหนองฝ้ายครับ
ครับผมขอรับเกียรติจากท่านนายกชาติชายชันเมธีครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนครับขึ้นสู่เวทีครับเพื่อมอบรางวัลที่สามให้กับน้องธารารัตน์สัตบุตรนะครับจากเทศบาลตำบลหนองฝ้ายครับ
โอ้โห ขอเรียนเชิญท่านนายกชัชชัยชัดเมธีนะครับนายกองค์การบริหารตำบลหนองสโหนขึ้นสู่เวทีเพื่อมอบรางวัลอันรองชนะเลิศอันดับสองให้กับผู้เข้าประกวดนะครับ
ครับผม ขวัญใจ รู้สึกว่าปีนี้เทศบาลตำบลหนองฝ้ายจะมาแรงครับโดยภายใต้การนำของท่านนายกนะครับณัฐกรวงศ์สุวรรณครับผม
มาแรงนะครับ
นี่ครับกำลังก้าวขึ้นสู่เวทีครับท่านนายกชาติชายชันเมธีครับ ท่านนายกดีที่บ้าอำนาจขาดคนรักคอยให้ขัดอารมณ์ยังสดใสเป็นนายกดีที่ไม่นั่งหัวใครแต่เข้าไปนั่งในหัวใจของครับท่านนายกชาติชายชัดเมธีครับผม
นะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหน
ครับผม
มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองให้กับ เทศบาลตำบลหนองฝ้ายนะครับ
ดูท่าทางเหมือนจะไปต่อครับท่านนายกมงคลนะแต่งตัวแล้วนะแบบเฮลเฮลก็แต่จะแอบไปดูน้องเน็ตกาแฟแน่นอนเลยนะ
ครับน้องเนสกาแฟนะครับอย่าลืมคืนนี้ประกวดวัวมีวัวลานด้วยขอเรียนเชิญนายก นั่งพักผ่อนตรงนี้ก่อนนะครับ
และต่อไปครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศครับอันดับที่หนึ่งหรือว่าที่สองครับได้แก่
นางสาวณัฐการกกอู่จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฝ้ายครับ
ครับและขอรับเกียรติจากท่านผู้กำกับครับท่านพันตำรวจเอกสิทธิพงษ์สังแสงครับท่านผู้กำกับสถานีภูธรอำเภอระหว่างครับขึ้นสู่เวทีครับเพื่อมอบรางวัลรองชนะเลิศนะครับอันดับที่หนึ่งครับหรือว่าที่สองครับขึ้นสู่เวที
ครับพรุ่งนี้ทางสถานีตำรวจภูธรเลาขวัญยังจะนำวงนักสักคอมโบเข้ามาให้ความสนุกสนานกับพ่อแม่พี่น้องชาวเลาขวัญอีกด้วยนะครับ
ครับ ท่านเป็นผู้กำกับเพิ่งมาใหม่ในระยะเวลา สองสาม เดือนครับเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนมาโดยตลอด
ครับ ครับเป็นผู้กำกับหนุ่มไฟแรงนะครับ
ครับผม
อนาคตก้าวไกลนะครับท่านได้มาดำรงตำแหน่งสถานีตำรวจภูธรเลาขวัญนี่นะครับ
ครับจริงๆวันนี้ท่านยังไม่ขอขึ้นด้วยว่าแต่งกายไม่สุภาพบอกไม่เป็นไรครับคนเราขวัญคนกันเองครับนี่ครับท่านผู้กำกับคนใหม่
งานโคบาลกับท่านงานนี้เป็นครั้งแรกของท่านด้วยนะครับ
ครับผมครับ
รองชนะเลิศ อันดับหนึ่งหรือว่าที่สองนะครับ
ครับผม
ณัฐการกกอู่จากเทศบาลองค์การบริหารตำบลหนองฝ้ายโดยท่านนายกสมนึกแสงอินนะครับ
ครับแล้วก็รบกวนท่านผู้กำกับอยู่ด้านบนเวทีสักนิดหนึ่งนะครับ
เรียนเชิญพักผ่อนตรงนี้ก่อนนะครับ
และต่อไปครับเป็นรางวัลชนะเลิศการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิงนะครับวันโคบาลอำเภอเลาขวัญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ผู้เข้าประกวด
มาจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกแก้วนางสาวเกศมณีชดประสิทธิ์ครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ
และในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญครับท่านปลัดวีระวีรันกุลครับขึ้นสู่เวทีครับมอบรางวัลชนะเลิศให้กับผู้เข้าประกวดในค่ำคืนนี้ครับเรียนเชิญครับผม
นางสาวเกศมณีชดประสิทธิ์จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกแก้วนะครับท่านรองรอลุ้นอยู่ตรงนี้นะครับ
โอ้โหน้องนกแก้วมาดีครับปีนี้ทั้งชายและหญิงเลยโอ้โห
ครับคว้ารางวัลไปนะครับเดี๋ยวปีหน้า ปีนี้ซ้อมตั้งแต่ปีนี้เลยนะครับหนองนกแก้วเขาบอกไว้
ครับผม และช่วงนี้เรียนเชิญคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทั้งห้าท่านครับขึ้นสู่เวทีครับเดี๋ยวเราจะได้มอบได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกันครับเรียนเชิญครับคณะกรรมการทั้งห้าท่านเลยครับ
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทั้งห้าท่านขึ้นสู่เวทีนะครับเพื่อที่ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกในการประกวด นักร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิงนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดสถานที่สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผมน้องๆเว้นช่างภาพช่างภาพครับผู้ใหญ่เป็นตะวัดตัดนะครับผมน้องๆ
ผู้เข้าผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศตรงกลางไม่ดีเลยครับ
ครับผม
และก็เชิญแขกผู้มีเกียรติได้เลยครับ
เรียนเชิญครับนายกบุญเสริมผิวดีเรียนเชิญครับผมเรียนเชิญท่านนายกปฏิภาณปทุมสูตรเรียนเชิญนะครับท่านนายกพงศกรพงพรมเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับได้ถ่ายรูปเก็บไว้ที่ระลึกด้านบนเวทีครับเผื่อท่านไม่ติดภารกิจใดก็ขอเรียนเชิญครับผม
ท่านคณะกรรมการมาแล้วนะครับ
ขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทั้งห้าท่าน ส่วนปลัดหนิงอยู่ด้านล่างดีแล้วครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับท่านผู้นำผู้ทรงเกียรติครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับรอท่านนายกพงศกรผู้ผมนายกปฏิภาณปทุมสูตรเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับผมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รอแป๊บนึงครับผู้ใหญ่ ครับผม เพราะว่างานนี้เกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยนะครับความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่ให้การสนับสนุนเดี๋ยวสักครู่นะครับเรียนเชิญครับท่านผู้นำชุมชนคนสำคัญอีกสองท่านครับท่านนายกพงศกรโพพรหมและท่านนายกปฏิภาณปทุมสูตรครับ
ตอนนี้ทีมงาน ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆนะครับได้เดินทางขึ้นมาถ่ายภาพแล้วนะครับ
ครับผมเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับผม อ่าเรียนเชิญครับเป็นภาพที่ บันทึกเอาไว้นะครับแห่งความทรงจำเพราะว่างานนี้ นะครับเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือสมัครสมานสามัคคีของท่านผู้นำชุมชนนะครับโดยการนำของท่านผู้นำชุมชนทุกท่าน ดูความรักความใกล้กลมเกลียวกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะโอ้โห นะครับผม ได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ เออเรากิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นโดยอาศัยความร่วมมือของนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ทางทีมงานผู้เข้าประกวดนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาร่วมงานในวันนี้
ครับ กดไลค์ครับกดไลค์และวันพรุ่งนี้ครับคืนสุดท้ายวันที่สองมีนาคมครับพบกับวงนศักดิ์คอมโบครับสถานีภูธรอำเภอเลาขวัญครับมาสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคกันครับผม เรียนเชิญนะขอบคุณครับขอบคุณท่านนายกเปรมขอบคุณท่านนายกมงคลโพพันธ์นะครับขอบคุณท่านนายกชาติชายสนเมธีขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับพันตำรวจเอกนะครับพงศักดิ์แสงขอบคุณท่านปวีระวิรัยกุลขอบคุณครับคณะกรรมการ ขอบคุณท่านนายก
ท่านนายกมอสนายกพงศกรนะครับ
นายกพงศกรโพพรหมครับผม ครับและช่วงนี้
และผู้เข้าประกวดทุกคนนะครับ
ครับผมแต่เราสนุกสนานกันต่อกับทีมงานของ
บี เอ็ม Group นะครับด้านหลังยังมีวัวลานนะครับใครดนตรีใครเอ่ยคืนนี้
ครับผมคืนนี้ก็สนุกสนานไปลานเบียร์ก็พบกับน้องเนทกาแฟ
เน็ตกาแฟนะครับ
ไปฟังเพลงแล้วก็ชม ชมอะไรไม่รู้จุดเอกลักษณ์ของน้อยกาแฟ
มีวัวลานนะครับด้านหลัง
อ๋อโอเคครับครับผม
ทางนี้ในสภาวัฒนธรรมเราขวัญต้องขอขอบคุณ ทีมงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฝ้ายนำโดยท่านนายก สมนึกนะครับแสงอินที่ได้นำทีมงานมาดำเนินกิจกรรมบนเวทีให้ความสะดวกกับผู้จัดนะครับ
ครับและวันนี้เราสองคนครับก็หมดหน้าที่หมดเวลา นะครับที่จะต้อง ลาเข้าไปก่อนในค่ำคืนนี้
ครับถ้ามีการขาดตกบกพร่องก็ขอน้อมรับไว้แต่ถ้ามีความดีอยู่บ้างก็ยกให้กับสภาวัฒนธรรมในการจัดงานนะครับ
อำเภอละขวัญ ครับและช่วงนี้คงจะสับเปลี่ยนบรรยากาศครับไปฟังฟกสองเพราะๆนะครับของทีมงานของเทศบาลตำบลเลาขวัญ
และก็ขอแสดงความยินดีกับท่านปลัดวราวุฒิสายสะอาดนะครับที่ท่านได้เลื่อนตำแหน่งระดับแปดกกลางระดับแปดนะครับขอแสดงความยินดีมาณโอกาสนี้นะครับขอให้ท่านมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปคร
ครับสำหรับันี้เราสองคนครับทุกเย็นเป็นนิดเพราะพระอาทิตย์ต้องมาทุกสิ่งที่พูดมาถึงเวลาต้องลาจากการขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
พบกับโฟกสองด้านล่างได้เลยนะครับผม